สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตอนนี้เป็นรอกมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ เป็นของ Shimano custom สองพัน นะครับ ก็สภาพสวยเลยครับตัวนี้ นิ้วรอยน้อยมาก ตัวนี้ขนาดประมาณ บี จี บี จี สิบสาม ครับ ตัวเป็นไอ้ สปูลเป็นคาร์บอนครับ ตัว น่าจะเป็นโลหะครับ ตัวนี้เป็นอ่า Japan นะครับ ผลิตที่ญี่ปุ่น หมุนลื่นครับ หมุนเดินหน้า ถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอก แข็งแรงเด้งดีครับ เปิดบิดได้ครับ คลิกเสียงดังดีครับ สปูลถอดได้ ก็เบรกก็อยู่แน่นอนครับ อืมเบรกแน่นครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็ แคปรูปทักแชทครับ รหัสก็ เอ็น ศูนย์ เก้า ตัวนี้สภาพ สวยดีนะครับ เป็นรอกเบรกท้ายด้วย ป้ายอยู่ครบทั้งสองด้านเลยครับ ป้ายสวย ขายราคา หนึ่งพัน หกสิบ บาทครับ